อีกครั้งครับให้เป็นคำพูดจากทีมเป็นครั้งนะฮะอีกครั้งนะครับอ้าวหนึ่ง อ่าพี่ยังไม่พร้อมเอาใหม่ ขยับชิดไปนิดนึงครับ เอาผมนับนะครับเอาหนึ่ง อ๋ออันนี้คนถ่ายไม่พร้อมอีก สองสามครับผม เบตงโอเค พูดตามดีครับเบตงโอเค เฮอย่างเดียวเลยขอบคุณมากครับ
น้ำเป็นแอ่งกาวายแข่งขัน ดวงตะวันส่องสดใส
บริบาล ผล ปวงประชาเป็นสุข
ตามที่ตัดฉันรักหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยค่ะ สุดยอดมากเบอร์โทรควรจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่จะไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียง
ลำพัดผู้ชายรู้สึกขาจะอ่อนแล้ว
Let's go on the moonlight sweet to the love we have pretend that you are the desire be. All the moonlight from your head to your feet. Let's go on the moonlight sweet. This big giant water to come on me. On my way to the desert the night and the stars shine above me.
手牵手，手牵手，一年三百六十五，恩恩恩怨怨，是是非非，还有什么？
แสนเศร้า สุดฝืนทนเฝ้ายืนกลืนน้ำตา
ซ้าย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 ห้าทีซ้ายห้าที ซ้ายห้าทีสองสามสี่ห้าขวาห้าทีหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน โปรดเห็นใจ
พูดอีกรอบนี้เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมแน่ จดมาแล้วเหมือนเดิมแน่ อ้าว อ้าว
ไม่ไม่ โค้งใช่ไหมโค้งใช่ไหมไม่โค้ง
เอาไปสารเตรียมเลยทำบุญซะบ้าง
ต้องต้องพูดภาษามอญ
เออสวัสดีหลวงพ่อด้วย
พี่คำรณพี่คำรณอยู่เฉยๆมาถ่ายรูปพวกหนูตอนใส่บาตรหน่อยสิ
นมัสการท่านรู้จักคำว่านมัสการอยู่ จริงๆนมัสการเป็นภาษาอินเดียนะแปลว่าสวัสดีนะครับ เอ๊ะนมัสการแปลว่ายินดีต้อนรับสิ ครับนี่กำลังใส่บาตรที่ฝั่งมอญนะครับ
อ่าพี่คำรณพี่คำรณ
หน้าเนียนไหม
เออเออ
บุญแบบนี้แหละชาติหน้าต้องหามา
เราได้เจอกันอีกไหม เป็นเพื่อนกันอยู่ ไม่ลนแล้วลนแล้ว ยกข้าวเลยค่ะ ยกข้าว เออท่านี้ดีก่อน
ท่านี้ดีก่อน
อ๋อเรารู้ละตักทีนึงก็ใส่ทีนึง
นี่แหละครับเด็กวัดนี่ก็เป็นวสรุ่นพี่เรานะ ใส่เสื้อสีเดียวกันเลย
นี่ก็นี่ก็อีกสาวมอนหนึ่ง สาวมอนมอนแท้เลยมอนแท้เลย วางเลยวางเลยครับ ตาแป้งต่างหาก
โทษนะครับพี่ผมอะไร
โอ้ต้นยางยังยืน ทน เมื่อต่างคน เปตงไม่ต้องที่วาง โอ้แม่น้ำตาปี ยังไหลหลากมาเมื่อน้ำตา ดาวใต้ที่ไหลลวงดิน โอ้โอเบตงบ้านเรา โอ้โอเบตงบ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลจะไปไหน น้ำเบตงบ้านเราจะไปไหนน้ำเบตงบ้านเรา
สโลแกนเบตงไอ้ไข่มึงแต่งเองหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
คืนนี้ ยินเสียงกลองโนรา เสียงลูกแมวมา เขาว่าไม่พอจะกิน โอ้โอ้เบตงบ้านเรา โอ้โอ้เบตงบ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลจะไปไหน เบตงบ้านเรา จะไปไหน เบตงบ้านเรา
แฟนเพลงบอกขออีกรอบได้ไหม
โอ้หนุ่มสาวพวกเจ้าไปอยู่ที่ไหน ด้วยเมืองใต้ขาดคนจะคอยดูแล เบตงวันนี้ ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับมาช่วยดูแล เบตงบ้านเรา โอ้โอ้เบตงบ้านเรา โอ้โอ้เบตงบ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลจะไปไหน เบตงบ้านเราจะไปไหน เบตงบ้านเรา โอ้โอ้เบตงบ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลจะไปไหน เบตงบ้านเราจะไปไหนเบตงบ้านเรา โอ้โอ้เบตงบ้านเรา โอ้โอ้เบตงบ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลจะไปไหน เบตงบ้านเราจะไปไหน เบตงบ้านเรา
สุดยอดครับขอบคุณทุกท่านครับ